น้ำยานางขยองไว้แล้วนะ มีข้าวโพดแกงใส่ข้าวโพดด้วย ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าคือเก่าเนาะพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าแกง คือบ่ให้ขาดปลาร้า แกงหน่อไม้ ปรุงรสด้วย ด้วยชูรสเกลือก็ใส่แล้ว เกลือขัวใส่หน่อไม้แล้ว ต่อไปเทข้าวเบือลงพี่น้องเทข้าวเบือลง ข้าวเบือลง แกงหน่อไม้แล้วก็ตำบักทั่วก็ได้ ใส่ผักขาลงไปแบบนี้ ตบท้ายด้วยผักขะแยงผักขะแยงยายราตรีเก็บมาตากแห้งไว้ นี่ ผักสะอมใส่ลงไปใส่แบบนี้โลดพี่น้องมันจะค่อยได้หูดบ่เด็ดยายราตรีบ่เด็ด แกงหน่อยๆก็ได้กินสองคาบพุ่นนี่นี่ แกงหน่อไม้ใส่ข้าวโพดมันก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง ปกตินั่นต้องใส่อันบ่ทันได้ต้มยายราตรีต้มไว้แล้ว